แพท ณปภาเผยผลตรวจโควิดรอบที่ 3 ปรากฏว่าไม่พบเชื้อ อยู่ระหว่างการกักตัวแยกกับครอบครัวรอผลตรวจครั้งที่ 4 ยืนยัน ภายหลังจากที่นักแสดงพิธีกรสายฮาแพท ณปภาได้แจ้งผ่านทาง IG ของตนเอง เป็นการโชว์ผลตรวจโควิด -19 เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา และต่อมาเธอได้เผยในคลิปรายการของตนเองว่าเชื้อที่ตรวจพบนั้นทางคุณหมอแจ้งว่าเป็นเชื้ออ่อนมาก และแจ้งว่าผลตรวจของเรซซิ่งลูกชายนั้นไม่พบเชื้อแต่อย่างใด โดยเธอนั้นก็ได้ทำการแยกกักตัวเพื่อความปลอดภัยของครอบครัว และล่าสุดแพท ณปภาก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่อง 3 ที่มีหนุ่มกรรชัยและหมวยอริสราเป็นผู้ประกาศข่าว โดยบอกว่าคาดว่าจะได้รับเชื้อมาภายในวันที่ 15 กรกฎาคม นำของไปที่ชุมชนอาจจะมีการสัมผัสโดนและคาดว่ารับเชื้อมาน้อย หลังจากนั้นเพิ่งจะมาปรากฏเชื้อในวันจันทร์ ก่อนหน้านั้นวันเสาร์แพทได้ไปทำการสวอปก็ไม่พบเชื้อ ซึ่งแพทก็ได้เปิดเผยผลการตรวจครั้งที่ 3 เพิ่งออกมาเมื่อสักครู่ปรากฏว่าไม่พบเชื้อแต่อย่างใด และตอนนี้เธอกำลังรอผลตรวจยืนยันครั้งที่ 4 ทั้งนี้ทั้งหนุ่มกรรชัยและหมวยอริสราถึงกับเอ่ยปากพร้อมกันว่างง พร้อมกับบอกว่าแพทต้องกักตัวก่อนเช่นกัน ซึ่งเธอได้บอกว่าตอนนี้แยกกับลูกชายและที่บ้านเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้ตนเองก็สับสนเช่นกัน นอกจากนี้แพทยังได้ตอบข้อสงสัยเรื่องไทม์ไลน์ในงานวันเกิดที่พัทยา โดยเธอบอกว่าไปมาจริงๆ แต่ไปมาเมื่อวันที่ 9 ถึง 11 กรกฎาคม ขอโทษด้วยที่ทำให้เข้าใจผิด แพททำคอนเทนต์เกี่ยวกับวันเกิด ก็เลยเอามาตัดลงในวันเกิดของแพท ทุกอย่างถูกถ่ายทำไว้หมดแล้ว คิวลงไว้วันที่ 18 กรกฎาคม และ 19 กรกฎาคมค่ะ ทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ